มาที่ออมสุชากันบ้างค่ะ ด้วยความที่คนอินมากเธอแฟนคลับเยอะมากจริงๆ
ครับ
ซึ่งเวลาไปเล่นกับใครก็จะจิ้นกับคนนั้นแยกกันจิ้นทะเลาะกันคุณแฟนคลับกันเองเนี่ย
นี่ไง
เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดนะคะ
อยู่กันต่อช่วงนี้กับ Inside Online นะครับ
ค่ะอัปเดตข่าวฮอตในโลกออนไลน์นะคะกับข่าวแรกของเราของน้องออมสุชานั่นเอง ทุกคนเป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มีแฟนคลับเยอะมาก แต่ล่าสุดเจ้าตัวบอกว่าหวั่นกลัวคนไม่กล้าร่วมงานนะคะ เพราะว่า แฟนคลับคู่จิ้นเนี่ยทะเลาะกันด้วยละค่ะ มีเรื่องให้ออกมาเคลียร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับสาวออมสุชา
ครับ
หลังมีข่าวว่าแฟนคลับคู่จิ้นไมค์ออมและติ๊นาออมคอมเมนต์กันเองซะแล้ว ล่าสุดสาวออมก็ได้ออกมาเปิดเผยค่ะว่า คือจริงๆแล้วเป็นปัญหาของแฟนคลับบางกลุ่มเฉยๆนะคะ เป็นเรื่องความไม่พอใจมากกว่า แฟนๆอาจจะทะเลาะกันบ้าง ต่างฝ่ายต่างโพสต์ข้อความทำร้ายอีกฝ่าย เราเองก็รู้สึกไม่ดีในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกับทั้งสองทางนะคะ ทั้งไมค์และก็ตินา เราก็ไม่อยากให้ใครมาว่าเขาสื่อถามนะคะว่าได้พูดคุยกับแฟนคลับบ้างหรือยัง เธอบอกว่าไม่ได้พูดคุยโดยตรงค่ะ แต่เราจะเห็นเอฟเฟกต์จากการโพสต์รูปมากกว่า คือเขาก็จะแท็กมาหาเรา เราก็รู้สึกว่าไม่สบายใจเลย แล้วเราก็จะกลัวว่าละครเรื่องหน้าๆต่อๆไปเนี่ย มันจะไม่มีใครกล้ามาเล่นกับเราน่ะสิคะ
นี่ไง
เราจะโดนโจมตีหรือเปล่านะคะ ถามต่อไปว่าต่อไปเนี่ยจะมีวิธีจัดการแฟนคลับแบบนี้บ้างไหม เธอก็บอกว่าเราก็อธิบายให้เขาทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นนักแสดง เราก็มีหน้าที่สร้างความเชื่อให้คนดูว่าเราเป็นตัวละครนั้นๆ พอมีคนเชื่อปุ๊บมีแฟนคลับขึ้นมาก็ดีใจค่ะ แต่ก็อยากให้เขาเข้าใจว่าเราเนี่ยต้องมีงานในอนาคตคู่กับคนอื่นด้วยนะคะ
นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นจะส่งผลให้แฟนคลับลดลงไหมเธอก็บอกว่าไม่นะคะเรา happy ด้วยซ้ำเพราะแฟนคลับเข้าใจเรามากขึ้นทางเขาก็ดีใจที่เราเหมือนออกมาปกป้องแฟนคลับอีกกลุ่มหนึ่งและเพื่อนร่วมงานของเรานะครับจะมีการไปพูดคุยกับแฟนคลับของไมค์ไหมไม่ค่ะส่วนใหญ่จะพูดกับแฟนคลับของตัวเองมากกว่าว่าอย่ามีทัศนคติแบบนี้อย่าว่าเพื่อนออมเลยนะหลังจากที่เราไปอธิบายเนี่ยมี feedback อย่างไรบ้าง ดีขึ้นมากเลยค่ะเขาก็เข้าใจทำให้เราสบายใจมากขึ้นด้วยเรื่องหน้าเนี่ยถ้าเราได้ไปร่วมงานกับใครก็จะได้เข้าใจนะครับถามว่าเขาห่วงเราไหมก็อาจจะนิดหน่อยอาจจะเป็นธรรมชาติของเขาด้วยซ้ำนะครับต่อไป ถ้าร่วมงานกับใครต้องบอกแฟนคลับก่อนหรือเปล่าเธอบอกว่าเขาก็คอยดูนะว่าเรื่องต่อไปเนี่ยออมจะเล่นกับใครก็คอย support นะคะ
นี่หนูเป็นแฟนคลับใครก็ทำให้คนที่เราเป็นแฟนคลับเขาสบายใจกันเนาะ
จริงๆมันเป็นเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ว่าเฉพาะดาราศิลปินต่างๆก็เป็น
ค่ะ
บ้านเดี่ยวบ้านคู่ บ้านคู่ไม่ชอบบ้านเดี่ยวบ้านเดี่ยวไม่ชอบบ้านคู่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยมันมีความอินไง
นี่
ก็เข้าใจแต่ก็อยากจะให้คนที่เรารักมีความสุขรู้สึกดีดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณข่าวนี้กับกระปุก .com ด้วยนะคะ